แอร์ เราขอพูดกับเธอตรงๆนะ ยังไงพลอย พูดกับเราตรงๆ หมายความว่ายังไง ดิฉันชื่อพลอยค่ะ อายุ 19 ปี ตอนนี้ก็มีเพื่อนสาว เพื่อนสาวที่เคยรักและหวงแหน แต่ก่อนเรารักกันมาก แต่ตอนนี้ ดิฉันเริ่มตัดขาดจากเขา เพราะเขาเป็นมือที่สามเข้ามาแทรกระหว่างดิฉันกับแฟนค่ะ แต่จะโทษเพื่อนของดิฉันอย่างเดียวมันก็ไม่ถูก เพราะทุกคนต้องคิดว่าทำไมดิฉันไม่โทษผู้ชายบ้าง ดิฉันโทษค่ะ โทษทั้งสองคน โทษทั้งตัวดิฉันเอง ที่ตัวของดิฉันนั้น มันไว้ใจคนง่ายเกินไป แต่ด้วยความที่คิดว่าเป็นเพื่อนรัก เป็นเพื่อนที่เคยเสียสละกันมา ทำให้ดิฉันเกิดพลาดท่าให้กับเขาและเธอ วันนี้ดิฉันนัดแนะแอร์ เพื่อนสาวของดิฉันให้ออกมาเจอข้างนอก เธอดูท่าทางผยิงผยองมากเลยค่ะ เธอไม่กลัว ไม่อะไรทั้งสิ้นกับสิ่งที่อยู่ข้างๆดิฉันเลย อ่ะพลอย จะพูดอะไรก็พูดมา ฉันละเบื่อจะฟัง เบื่อจะฟัง แต่ก็ต้องฟังนะแอร์ เพราะสิ่งที่เราจะพูดมันสำคัญมาก สำคัญยังไงล่ะพลอย เธอก็รู้นี่ ว่าตอนนี้เราก็เลิกกับนัทแล้ว เธอก็ควรจะกลับไปหานัทนะ และก็อย่ามาโทษฉันฝ่ายเดียว ฉันไม่ได้ผิดนะ นัทเป็นคนเริ่มก่อน ไม่เชื่อถามนัทลองดู ใช่ นัทเริ่มก่อน แต่เธอก็ยอมอย่างนั้นเหรอ เธอก็รู้นี่ ว่านัทเป็นแฟนของฉัน และนัทกับฉันเขาก็คบกันมาตั้งนานแล้ว เธอเพิ่งเข้ามา เธอเข้ามา เพราะความสงสารของฉัน ที่ฉันสงสารเธอ ให้เธอเข้ามาอยู่ในห้อง ให้เธอเข้ามาดูแลฉัน ในวันที่ฉันป่วย แต่เธอกับเขาก็กลับหักหลังฉัน ทั้งๆที่ฉันเป็นเพื่อนรักของเธอ แอร์ ถ้าขาดฉันไปสักคน แล้วเธอจะเหลือใคร ขาดเธอเหรอ ได้ ตอนนี้ฉันก็รู้แล้วไง ว่าฉันขาดเธอมาแล้วพลอย และฉันก็รู้ว่าฉันอยู่ได้ และฉันก็ขอบคุณในความเวทนาของเธอด้วยนะแอร์ ที่เวทนาให้ฉันมาอยู่ในห้อง เวทนาให้ฉันมาดูแลเธอ เวทนาที่ใช้ฉันทั้งเช้าทั้งเย็น ให้ฉันทำนู่นนี่นั่น และฉันจะขอสิ่งตอบแทนเล็กๆน้อยๆไม่ได้หรือไง อ๋อ นี่พูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วใช่ไหม ว่าเธอจ้องจะเอาแฟนของฉัน เธอรู้ตัว เธออยากแย่งนัดไปจากฉัน ทำไมแอร์ ทำไมเธอไม่บอกฉันดีๆ ฉันจะได้ให้ผู้ชายเลวๆนั้นไปกับเธอ ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอยู่แบบนี้ พลอย เธอก็รู้จักฉันดีนะ เธอก็รู้ว่านัดเลว แล้วฉันจะเอาเพื่ออะไร ฉันไม่ใช่คนโง่นะพลอย แต่ที่ฉันยอมมาทำอะไรให้กับเธอทุกอย่าง มาดูแลเธอตอนที่เธอล้มป่วย ทั้งๆที่นัดแฟนของเธอ ไม่สามารถดูแลเธอได้เลย เธอน่าจะคิดนะ ว่าเขารักเธอจริงๆหรือเปล่า หรือว่า แค่อยากเท่านั้น ดิฉันหลับตาลงเมื่อฟังสิ่งที่แอร์พูด มันคือเรื่องจริงค่ะ ผู้ชายคนนั้นที่ขึ้นชื่อว่านัทที่เป็นสามีหรือว่าเป็นแฟนของดิฉัน เขารักดิฉันแค่เปลือกนอกค่ะ ดิฉันเป็นคนสวยเซ็กซี่มากๆ ผู้ชายมาหมายปองเยอะแยะไปหมด ตอนนี้ดิฉันได้ตระหนักแล้วว่า เขารักดิฉัน เพราะว่าดิฉัน มีรูปร่างหน้าตาที่ดึงดูด พาไปไหนมาไหน ควงไปไหนมาไหน มันดูน่าตื่นเต้น ดูน่าอิจฉาไปซะหมด แต่พอดิฉันเอาเข้าจริงๆ พอดิฉันตกที่นั่งลำบาก เขาก็เลือกที่จะดูแลฉัน ไม่ได้ค่ะ จนทำให้ในที่สุด ดิฉันต้องพาแอร์เพื่อนสาวของดิฉันเข้ามาอยู่ในห้อง วันนั้นดิฉันเกิดอุบัติเหตุค่ะ มันจำเป็นต้องมีผู้ช่วยหรือพยาบาลส่วนตัว ซึ่งดิฉันไม่ไว้ใจพยาบาล แล้วก็ พูดง่ายๆค่ะ ดิฉันจะเห็นแก่ตัวก็ได้ ดิฉันเห็นแก่ตัว แต่ก็ ดิฉันก็เห็นแก่แอร์ ช่วงนั้นแอร์กำลังตกงาน ดิฉันขอแอร์มาทำด้วยใกล้ๆ อยากให้ค่าจ้างเขาด้วย แต่แอร์เขาก็เลือกที่จะไม่รับ แต่ดิฉันก็เกรงใจนะคะ แต่แอร์ก็ดึงดันที่จะมา แรกๆแอร์ปฏิเสธค่ะ แอร์บอกว่า อยากหางานทำดีกว่า แต่พอเขามาเจอนัด เขากลับบอกดิฉันว่า เขาอยากดูแลดิฉัน ขณะที่เราสองคนกำลังคุยกัน นัดก็เดินเข้ามา หน้าตาหล่อเหลาท่าทางกวนๆเท่ๆของเขา ได้จ้องมองมาที่ดิฉันอย่างตกใจ อ้าวพลอย มาได้ไงอะ จะมาได้ไงไม่สำคัญหรอกนัด แต่พลอยไม่ได้มาตามนัดหรอก พลอยยกนัดให้คนอื่นแล้ว พลอยไม่จำเป็นที่จะเอานัดกลับมา ไม่มีความจำเป็น พลอย นัดขอโทษนะ ลืมเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเถอะ เรายังเป็นเพื่อนกันได้นะ หยุดเถอะนัด หยุดไปพูดกับพลอยแบบนั้น พลอยเขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับนัดหรอก ขนาดแอร์เพื่อนรักพลอยมาตั้งนาน พลอยยังไม่นับเลย ดิฉันหันไปมองแอร์ที่กำลังทำท่าทางห่วงก้าง ใช่ ฉันขอพูดตรงๆแล้วกัน ว่าฉันไม่สามารถเป็นเพื่อนกับคนที่หักหลังฉันได้หรอก เพราะฉันมองหน้าพวกเขาสองคนทีไร ฉันก็รู้สึกว่า ฉันกำลังโดนแทงข้างหลังอย่างกระหน่ำ อย่างเจ็บ อย่างปวด อย่างทรมาน และไม่มีใครหน้าไหนมาช่วยฉันได้ เพราะตอนนี้พวกเธอสองคนทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้ แต่ฉันไม่ได้เสียใจหรอกนะ ที่เสียผู้ชายเร็วๆแบบนี้ให้เธอนะแอร์ ฉันเสียใจแค่ว่า ฉันเสียใจที่เพื่อนดีๆอย่างเธอ ต้องกลายเป็นศัตรูของฉันในอนาคต แต่ฉันจะไม่คิดอะไรหรอกนะ ขอแค่เราสามคน อย่ามาเจอหน้ากันอีก ฉันจะถอยออกไปจากชีวิตของพวกเธอเอง อย่างไม่รีรอเลยล่ะ แอร์ แอร์พูดอะไรหน่อยสิ พลอยโกรธนัดจะแย่อยู่แล้วนะ เอ๊ะนัด พลอยจะโกรธก็โกรธของเรื่องของพลอยดิ ตอนนี้นัดมีแอร์แล้วนะ หรือว่านัดจะเลิกกับแอร์ ไปอยู่กับมัน หยุดเลยนะแอร์ นัดไม่เคยพูด ว่าจะกลับไปหาพลอย แต่นัดแค่ไม่อยากบาดหมางกับพลอย เพราะอย่างน้อยๆ พลอยกับนัดก็เคย ค่ะ ความสัมพันธ์ของเรา มันดีมาเนิ่นนานแล้ว แต่เรามาแตกหักตอนที่มีแอร์เข้ามา ทำให้ความสัมพันธ์ของดิฉันกับนัด มันเริ่มจืดจาง แล้วก็เริ่มบั่นทอนเข้ามาค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ทราบแล้วว่า ความอยากของผู้หญิง แม้แต่กระทั่งเพื่อน ก็ทำกันได้ลง ขอบคุณนะคะที่รับฟัง ในสิ่งที่ฉันมาระบาย ขอบคุณมากค่ะ